Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปมีนัดสัมภาษณ์กับซุปตายุค เก้าสิบ พี่มอสปฏิภาณค่ะต้องบอกเลยพี่มอสเนี่ยออกอัลบั้มคู่กับซุปตาผู้หญิงมาหลายคนมากทั้งมอสแคทมอสทาทามอสพิมโอ้ยตอนนี้ก๊อฟแก๊ปค่ะก็อยากเป็นหนึ่งในนั้นไปสัมภาษณ์พี่มอสแล้วขอถ่ายปกคู่อัลบั้มกับพี่มอสดีกว่าไปค่ะ
เอาแล้ว
ก่อนจะไปถ่ายปกโคอะถามความสมัครใจเจ้าตัวเขายั
เริ่มเลย
ง
สวัสดีครับพี่มอส
สวัสดีครับ
คุณเข้าวงการมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ก็
ยังไงเซะ
สิบเจ็ดครับ
ก็ประมาณหกสิบสามปีแล้วป่ะ
ประมาณว้าย
พี่มอสเข้าวงการมาสามสิบสี่ปีแล้วหนูติดตามมาตลอดเข้าวงการโดยพี่พจน์อานนท์
สามสิบสี่ปีแล้ว โอ้ย เป๊ะมาก
ตัวตึง
เจอคุณที่ เอ็ม บี เค Hall
ถูกรุ่นรุ่นเดียวกันเนี่ยเนี่ย
ฉัน พี่มอสตอนนั้นนี่คือหน้าปกเธอกับฉันเนี่ยคือพี่มอสเนี่ยถ่ายเยอะมากตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเข้ามาวงการตื่นเต้นไหม
ค่อนข้างแบบ
ยังไงเซะ
contrast มากเด็กช่างแล้วก็ไปลงหน้าปกแบบหวานแหววอย่างเงี้ย
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าคู่ขวัญของคุณ
อ้อมสุนิสา
หนูชอบเซตที่มันคล้ายๆโกโบริอะ
อ้อมโกโบมอสกับอ้อมสุมาลินทำได้
แล้วตอนนั้นโกโบริตายปะ
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ค่ะเราจะ flashback ย้อนกลับไปสมมติว่าก๊อฟแก๊ปคืออ้อมสุนิสา
เอาแล้ว
โอ้โห
คุณจะต้องถ่ายเธอกับฉันสามสองหนึ่ง
ครับผม แก้มชนแก้มอ้าย
แก้มชน พี่มอสจะทำยังไง
จิ้นจิ้น
เต้ต้องบอกก่อนว่าเป็นซุปตาหนึ่งคนนะคะที่ออกคู่กับซุปเปอร์สตาร์หญิงเนี่ยออกมาเป็นอัลบั้มคู่นี่เยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วมาคุณอะ
น่าจะใช่ครับผมมี
มอสทาทา
มอสทามอสแคท
มอสแคท
มอสพิมพ์
แล้วก็ยังมีเล่นละครเวทีกับพี่นัทมีเรียอีกแล้วก็
โอ้โหเก็บหมดเลยโอ้โหเก็บหมดเลย
แล้วก็ วันนี้ไงเราจะมาในหัวข้อของการถ่ายรูปปกต่างๆมอสทาทานี่ก็
จักรยานสีแดงอ๋ออย่างนี้
หนึ่งสองสาม อืมมาที่มอสแคทบ้างดีกว่า
ซบ
หวานเจี๊ยบ
มอสพิมพ์บ้าง
โอ้ยสีสีผมได้เนี่ย
อ่ะ ได้ป่ะได้
สีผมได้
หัวเราะคนเดียวอ่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นความสนุกเนอะในยุคต่างๆที่คนได้ติดตามพี่มอสนะคะเดี๋ยวเบรกหน้าค่ะเราจะมาคุยกันเรื่องท่าเต้นพักสักครู่ค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
เบรกนี้เราก็ยังอยู่กับขวัญใจวัยรุ่นยุค เก้าสิบ มอสปฏิภาณถ้าเต้นแต่ละเพลงเราจะเป็นแบบไหน พี่มอสสอนหน่อย
เริ่มเลย
พี่มอสค่ะกับแกมนี้เป็นแฟนพี่มอสมาตลอดเลยนะคะอัลบั้มแรกก็เอ่อมอสเออเหอ
ตัวตึง
พี่ลึกกึกกือ
ท่าเต้นต้อนไก่ขาลุย
ให้ผม ไก่ ในมืออ่าลุยตลอดไปใช่ครับ
ต้อนจนไก่ตาย
ถือว่าฮิตมากตอนนั้น
มาผมรอดอตัดพลาดมาช่วงนั้นอะ
ครับ พลาดดิพลาดดิ
แล้วก็มีท่าอีกเหลวไหลไม่รักไม่ได้แล้ว
แต่ แต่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 
โอ๊ยใจ
แต่แต่
ท่านี้แล้วปุ๊บก็มาท่านานาเป็นน้องแม่บ้าง
หวิว
ในโรลเบดนะนะเป็นน้องแม่อาอาเป็นน้องพ่อว้าย
นา นาเป็นน้องแม่ ไม่ใช่อ่ะเอาไปอีกอันหนึ่งด้วยรักและปะทุงเมียวไม่เมียวเหงาเมียวเมียวเงาเงาเงา
แล้วก็ก็ ถูกถูก
เอาเด้อ
เงา
และที่ดังที่สุดนะคะในยุคที่เป็นแบบเจ้าพ่อขาแดนสลัดสะบัดสลัดสลัดสลัดสะบัดสะบัดใจหายเนี่ยใจหายชอบมาก
ช้างช้างเดินผ่าน
เออช้างเดินผ่านเธอกระลอดกระลอดกระลอด
<laughs> ถูก
ใช่แล้วตอนนี้ด้วยได้ข่าวด้วยว่าจะมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรคะ
คาสเซ็ตสามครับผมเมกะฮิตโยกตัวแตกมันเป็นเวทีของคนวัย
อ่า
เก้าสิบ จริงๆ
จริง
ที่จะแบบได้ไปปล่อยพลัง
สมมติว่าก๊อฟแก๊ปเป็นคนดูแล้วรู้สึกว่าแบบไม่หนุกเลยอ่ะพี่มอสมาจะทำไงให้หนูแบบว่าโอ้ขึ้นมา
ครับผม ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
สุดท้ายพี่มอสฝากถึงแฟนๆที่ติดตามพี่มอสมาตลอดเลย
ครับผมขอบคุณที่หักโหมดูแลกันมอสมาตลอดครับผม <laughs> ยังไม่ไปไหนยังอยู่นะครับแล้วก็ยังผลิตผลงานยังเจอกันได้ตามงานต่างๆเอานะพี่ๆไม่หายมอสก็ยังไม่ไปอ่ะ
เอาแล้วยังอยู่พี่มอสวันนี้ขอบคุณมาก
ครับ
Bangkok Gossip กระซิบ